สวัสดีครับทุกคน ผมสุเมธีตระกูลชัยนะครับ Master Trainer รถวิบากหรือออฟโรดนะครับ วันนี้เองนะครับจะแนะนำเครื่องมือพิเศษที่ชาวมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะต้องมีไว้ติดตัวเสมอนะครับ วันนี้อยู่กับ เอส บี วี นะครับเป็น Special Tool นะครับจากประเทศเบลเยียมนะครับ เพราะว่าในการเดินทางเนี่ยจะประสบกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในการเดินทาง ซึ่งถ้ามีเครื่องมือพิเศษก็จะสามารถช่วยทำให้การแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยทันเวลามากขึ้น ในส่วนตัวของผมเองนะครับเป็นครูสอนด้วยจะเจอกับกลุ่มลูกค้าที่เอารถมาเรียนเนี่ยหลากหลายยี่ห้อ จะต้องเตรียมเครื่องมือหลายชุด วันนี้พอมาพบกับ เอส บี วี นะครับจบเลยครับชุดเดียว จุดเด่นของ เอส บี วี นะครับหนึ่ง เครื่องมือนี้ออกแบบมาสำหรับชาวมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะนะครับมีความเล็กกระทัดรัดนะครับพกพาง่ายนะครับน้ำหนักเบารวมถึงมีความพิเศษตรงที่สามารถจะเข้าไปในจุดที่เข้าไปได้ถึงยากนะครับออกแบบมาให้มุมการขันเนี่ยเป็นไปได้ง่ายขึ้น ในส่วนของเครื่องมือนะครับ จะเห็นได้ว่าให้อุปกรณ์มาครบนะครับแต่ในความพิเศษที่เห็นอยู่นะครับตัวเครื่องมือเองสามารถแยกออกได้เป็นสองชิ้นนะครับคือชุด basic นะครับแล้วก็ชุดงานหนักนะครับงานหนักนี่คือไขแผงคอถอดล้อต่างๆนะครับส่วนชุด basic นะครับจะถอดชุดสีต่างๆเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับไขเรื่องของการปรับตั้งต่างๆเรื่องเบรกเรื่องคลัตช์ก็ใช้ชุด basic นะครับตัวแรกที่จะแนะนำเลยก็คือตัวของนะครับตัวนี้นะครับซึ่งจะต้องใช้งานร่วมกับ นะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับถ้าเห็นแล้วจะเขาเรียกว่าพิเศษจริงๆนะครับสามารถจะหมุนได้ง่ายนะครับแล้วก็สามารถต่อหัวได้หลายรูปแบบเราสามารถแปลงนะครับหรือออกแบบการไขได้หลายรูปแบบนะครับตรงกลางเป็นตัว ที ก็ได้นะครับหรือจะเป็นกอกแกกด้านข้างเพื่อเพิ่มแรงขันก็สามารถทำได้นะครับออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานได้หลายรูปแบบนะครับในความพิเศษของ เอส บี วี นะครับให้รายละเอียดเก็บรายละเอียดมาให้สำหรับผู้ใช้โดยตรงนะครับตอนนี้เราเรียกว่าระบบล็อกแบบ pop lock นะครับดูนะครับ pop lock ดียังไงนะครับพอเราใส่ไปแล้วเนี่ย เครื่องมือเราจะไม่หล่นนะครับดึงนะครับสามารถที่จะเขาเรียกว่าแน่นหนานะครับรวมถึงมีเครื่องมือนะครับ multi-tool สามารถถอดล้อนะครับหรือไขแผงคอได้ด้วยเครื่องมือเพียงแค่ตัวเดียวนะครับซึ่งทั้งสองชุดนี้นะครับเราสามารถที่จะเก็บไว้ในกล่องหรือกระเป๋าข้างรถเราได้ครับพิเศษไปกว่านั้นนะครับสำหรับสายช่างนะครับที่ต้องการความแม่นยำนี่ครับอุปกรณ์เสริมนะครับ Digital Torque Adapter นะครับซึ่งตัวนี้เองนะครับสามารถรองรับ torque ได้ตั้งแต่ สี่ถึงสองร้อยสามสิบ นิวตันนะครับและในส่วนของการขันนะครับถ้าถึงค่าที่ตั้งไว้แล้วนะครับจะมีเสียงเตือนขึ้นมานะครับป้องกันการน็อตขาดนะครับผม ด้วยวัสดุที่ผลิตมานะครับรวมถึงอุปกรณ์ที่มีอยู่ในชุดคุ้มค่าจริงๆครับสำหรับ เอส บี วี ชุดนี้ครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับเครื่องมือ เอส บี วี นะครับก็สามารถติดต่อไปได้ที่ Touratech Thailand นะครับสอบถามเพิ่มเติมข้อมูลกันได้แล้วก็ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับทุกคนวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ
S B V Innovative Tools.